ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่ยี่สิบเก้าจากพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายคาถาธรรมบทอัปปมาทวรรควรรณนาเรื่องพระนางสามาวดี ขณะนี้ได้กล่าวถึงเรื่องของโคสกะเศรษฐีตั้งแต่ตอนเป็นเด็กซึ่งเกิดเป็นลูกของหญิงงามเมืองและถูกนำไปทิ้งและได้ถูกส่งไปเพื่อฆ่าอีกหลายประการอันประกอบด้วยให้โคเหยียบให้เกวียนทับและขณะนี้ถึงตอนที่จะนำไปทิ้งที่ป่าช้า นางกาลีนำโคสกะไปทิ้งที่ป่าช้าผีดิบครั้งนั้นเศรษฐีกล่าวกับนางกาลีนั้นว่าบัดนี้เจ้าจงนำมันไปยังป่าช้าผีดิบแล้วเอานอนไว้ในระหว่างพุ่มไม้มันจะถูกสัตว์มีสุนัขป่าเป็นต้นกัดหรือถูกอมนุษย์ประหารตายในที่นั้นเจ้ารู้ว่ามันตายแล้วหรือไม่ตายเทียวจึงกลับมานางกาลีนั้นนำเด็กนั้นไปให้นอนอยู่ที่ป่าช้าผีดิบแล้วได้ยืนอยู่ณที่แห่งหนึ่งสุนัขบ้างกาบ้างอมนุษย์บ้างไม่อาจเข้าใกล้เด็กนั้นได้มีคำถามสอดเข้ามาว่าก็มารดาบิดาและบรรดาพี่น้องเป็นต้นใครๆชื่อว่าผู้รักษาของเด็กนั้นไม่มีมิใช่หรือใครรักษาตัวเด็กนั้นไว้แกว่ากรรมสักว่าความเห่าเท่านั้นซึ่งเด็กให้เป็นไปแล้วด้วยความรักใคร่ในพระปัจเจกพุทธเจ้าในเวลาเป็นสุนัขรักษาเด็กไว้ครั้งนั้นนายอัชบาลผู้หนึ่งต้อนแม่แพะไปตั้งหลายแสนตัวไปหากินเดินไปข้างป่าช้าแม่แพะตัวหนึ่งเคี้ยวกินใบไม้เป็นต้นเข้าไปสู่พุ่มไม้เห็นทารกแล้วจึงคุกเข่าให้นมแก่ทารกแม้นายอาชบาลจะทำเสียงว่าเหเหก็หาออกไปไม่เขาคิดว่าจักเอาไม้ตีมันไล่ออกจึงเข้าไปสู่พุ่มไม้เห็นแม่แพะคุกเข่าให้ทารกน้อยกินนมอยู่จึงหวนกลับได้รับความรักในทารกเสมือนบุตรจึงพาเอาทารกนั้นไปด้วยคิดว่าเราได้ลูกชายแล้วนางกาลีเห็นเหตุนั้นแล้ว จึงไปถูกเศรษฐีถามแล้วจึงบอกความเป็นไปอันนั้นอันเศรษฐีกล่าวว่าเจ้าจงไปให้ทรัพย์เขาหนึ่งพันแล้วนำมันกลับมาอีกได้กระทำตามนั้นแล้วนางกาลีเอาโคสกะไปโยนเหว ครั้งนั้นเศรษฐีกล่าวกับนางทาสีนั้นว่าแม่กาลีเจ้าจงเอาเด็กนี้ไปขึ้นสู่ภูเขาอันเป็นที่ทิ้งโจร จงโยนมันลงไปในเหวมันกระทบท้องภูเขาก็จักเป็นท่อนเล็กท่อนน้อยตกลงที่พื้นเจ้ารู้ว่ามันตายแล้วหรือไม่ตายจึงกลับมานางกาลีนั้นนำเด็กนั้นไปที่นั้นแล้วยืนอยู่บนยอดเขาโยนลงไปแล้วก็พุ่มไผ่ใหญ่อาศัยท้องภูเขานั้นแลเจริญโดยเทือกเขานั้นเองพุ่มกระพังโหมหนาทึบได้คลุมเบื้องบนพุ่มไผ่นั้นไว้ทารกเมื่อตกจึงตกลงบนพุ่มนั้นเหมือนตกลงบนผ้าขนสัตว์ ในวันนั้นหัวหน้าช่างสารมีความต้องการด้วยไม้ไผ่เขาไปกับลูกชาย เริ่มจะตัดพุ่มไม้นั้นเมื่อพุ่มไม้ไผ่นั้นไหวอยู่เด็กก็ได้ร้องขึ้นแล้วเขาจึงพูดว่าเหมือนเสียงเด็กจึงขึ้นไปทางหนึ่งเห็นเด็กนั้นมีใจยินดีจึงพาไปด้วยคิดว่าเราได้ลูกชายแล้วนางกาลีไปสู่สำนักของเศรษฐีถูกเศรษฐีนั้นถามแล้วจึงบอกเรื่องนั้นอันเศรษฐีกล่าวว่าเจ้าจงไปเอาทรัพย์ให้เขาหนึ่งพันแล้วนำมันกลับมาอีกได้ทำตามนั้นแล้ว ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเมื่อเศรษฐีทำกรรมนี้นี้อยู่นั้นเทียวเด็กเติบโตแล้วเขาได้มีชื่อว่าโคสกะนายโคสกะนั้นปรากฏแก่เศรษฐีประหนึ่งน้ำแทงตาเศรษฐีไม่อาจเพื่อจะแลดูตรงๆได้ ครั้งนั้นเศรษฐีตรองหาอุบายจะฆ่านายโคสกะนั้นจึงไปสู่สำนักของนายช่างหม้อผู้สหายของตนแล้วถามว่าเมื่อไหร่ท่านจะเผาเตาเมื่อเขาตอบว่าพรุ่งนี้จึงกล่าวว่าถ้ากระนั้นท่านจงเอาทรัพย์หนึ่งพันนี้ไว้แล้วจงทำการงานให้ฉันสักอย่างหนึ่งนายช่างหม้อการงานอะไรนายเศรษฐีฉันมีบุตรชาติชั่วอยู่คนหนึ่งฉันจะส่งมันมายังสำนักของท่านเมื่อฉะนี้ท่านจงให้มันเข้าไปสู่ห้องเอามีดอันคมตัดให้เป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่เอาใส่ในตุ่มแล้วเผาในเตา ทรัพย์หนึ่งพันนี้เป็นเช่นกับรางวัลของท่าน ในภายหลังฉันจะทำสิ่งที่ควรทำแก่ท่านให้ยิ่งขึ้นอีก นายช่างหม้อได้จ้ะ ในวันรุ่งขึ้น เศรษฐีจึงเรียกนายโคสกะมาแล้ว กล่าวว่า พ่อ เมื่อวานนี้ฉันสั่งการงานนายช่างหม้อไว้อย่างหนึ่ง เจ้าจงมา จงไปยังสำนักของเขา แล้วพูดอย่างนี้ว่า ได้ยินว่าท่านจงยังการงานที่คุณพ่อของผมสั่งไว้เมื่อวันวานนี้ให้สำเร็จเถิด ดังนี้แล้วได้ส่งไปแล้ว นายโคสกะนั้นรับว่าจะได้ไปแล้ว ฝ่ายลูกชายของเศรษฐีกำลังเล่นครีกับพวกเด็ก เห็นนายโคสกะนั้นเดินไปในที่นั้น จึงเรียกนายโคสกะนั้นแล้ว ถามว่าไปไหนพี่ เมื่อนายโคสกะบอกว่าเอาข่าวของคุณพ่อไปสำนักของนายช่างหม้อ จึงพูดว่าฉันจะไปในที่นั้น เด็กเหล่านี้ชนะฉันหลายคะแนนแล้ว พี่จงชนะเอาคะแนนคืนให้ฉัน นายโคสกะ พี่กลัวคุณพ่อ ลูกเศรษฐี อย่ากลัวพี่ ฉันจะนำข่าวนั้นไปเอง พวกเด็กหลายคนชนะฉันแล้ว พี่จงชิงชัยเอาคะแนนให้ฉัน จนกว่าฉันจะกลับมา ได้ยินว่าโคสกะเป็นผู้ฉลาดในการเล่นครี เพราะฉะนั้นลูกชายของเศรษฐีจึงได้หน่วงเหนี่ยวนายโคสกะนั้นไว้อย่างนั้น ฝ่ายโคสกะนั้นจึงพูดกับลูกชายเศรษฐีนั้นว่า ถ้ากระนั้นจงไป บอกกับนายช่างหม้อว่า ทราบว่าเมื่อวานนี้คุณพ่อผมสั่งให้ท่านทำการงานไว้อย่างหนึ่ง ท่านจงยังการงานนั้นให้สำเร็จ ดังนี้แล้ว ส่งเขาไปแล้ว ลูกชายของเศรษฐีนั้นไปยังสำนักของนายช่างหม้อนั้น ได้กล่าวตามสั่งนั้น ครั้งนั้น นายช่างหม้อได้ฆ่าลูกชายเศรษฐีนั้น ตามคำสั่งเศรษฐี สั่งไว้ทีเดียว แล้วโยนไปในเตา ฝ่ายนายโคสกะเล่นตลอดภาคของวัน พอตกเย็นก็กลับบ้าน เมื่อเศรษฐีเห็นแล้วจึงถามว่าไม่ได้ไปหรือพ่อ ก็แจ้งถึงเหตุที่ตนไม่ไป และเหตุที่น้องชายไปให้ทราบ เศรษฐีฟังคำนั้นแล้วจึงร้องลั่นว่าอย่าได้ฆ่าเลยปานประหนึ่งว่ามีโลหิตเดือดพล่านในสรีระทั้งสิ้นประคองแขนคร่ำครวญอยู่ว่าช่างหม้อผู้เจริญอย่าให้เราฉิบหายเสียเลยอย่าให้เราฉิบหายเสียเลยดังนี้ได้ไปยังสำนักของนายช่างหม้อนั้นแล้วนายช่างหม้อเห็นเศรษฐีนั้นมาอยู่โดยอาการอย่างนั้นจึงพูดว่านายท่านอย่าทำเสียงดังไป การงานของท่านสำเร็จแล้ว เศรษฐีนั้นอันความโศกเปรียบดังภูเขาใหญ่ท่วมทับแล้วเสวยโทมนัสมีประมาณมิใช่น้อยดังบุคคลผู้มีใจคิดร้ายต่อบุคคลผู้ไม่ประทุษร้ายฉะนั้น ทำร้ายผู้ไม่ทำร้ายตอบย่อมถึงฐานะสิบ เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าผู้ประทุษร้ายในท่านผู้ไม่ประทุษร้ายหาอาชญามิได้ด้วยอาชญาย่อมพลันถึงฐานะสิบอย่างใดอย่างหนึ่งทีเดียวคือพึงถึงเวทนาอันหยาบความเสื่อมความแตกแห่งสรีระความเจ็บไข้อย่างหนักความฟุ้งซ่านแห่งจิตความขัดข้องแต่พระราชาความกล่าวตู่อย่างทารุณความเสื่อมรอบแห่งหมู่ญาติความย่อยยับแห่งโภคะ อีกประการหนึ่งไฟป่าย่อมไหม้เรือนของผู้นั้นเพราะความแตกแห่งกายเขาผู้มีปัญญาทรามย่อมเข้าถึงนรก อุบายใหม่ของเศรษฐีแม้เช่นนั้นเศรษฐีก็ไม่อาจแลดูนายโคสกะนั้นตรงๆอีกได้ครุ่นคิดหาอุบายว่าอย่างไรจึงจะฆ่ามันเสียได้มองเห็นอุบายว่าเราจะส่งมันไปยังสำนักของคนเก็บสวย ในวงเล็บนายเสมียนในหนึ่งร้อยบ้านของเราให้มันตายเสียดังนี้แล้วจึงเขียนหนังสือไปถึงคนเก็บสวยนั้นว่าผู้นี้เป็นลูกชาติชั่วของเราฆ่ามันเสียแล้วจงโยนลงไปในหลุมคูดเมื่อทำการอย่างนี้เสร็จแล้วฉันจักรู้สิ่งที่จะตอบแทนแก่ท่านลุงในภายหลังดังนี้แล้วจึงกล่าวว่าพ่อโคสกะคนเก็บสวยของฉันมีอยู่ที่บ้านสวยหนึ่งร้อยบ้านเจ้าจงนำเอาจดหมายฉบับนี้ไปให้เขาดังนี้จึงเอาจดหมายผูกไว้ที่ชายผ้า ของเขา ก็นายโคสกะนั้นไม่รู้จักอักษรสมัยเพราะตั้งแต่เขาเป็นเด็กเศรษฐีก็ครุ่นคิดฆ่าเขาเสมอในวงเล็บแต่ไม่อาจฆ่าได้จะให้เขาศึกษาอักษรสมัยได้อย่างไร นายโคสกะนั้นผูกจดหมายฆ่าตัวเองไว้ที่ชายผ้าด้วยประการฉะนี้ เมื่อจะออกเดินจึงพูดว่าคุณพ่อผมไม่มีเสบียงทางเศรษฐีเจ้าไม่ต้องมีกิจในวงเล็บห่วงด้วยเสบียงทางในบ้านชื่อโหนนในระหว่างทางเศรษฐีผู้เป็นสหายของข้ามีอยู่เจ้าจงไปกินอาหารเช้าที่เรือนของเขาแล้วจึงเดินต่อไป นายโคสกะนั้นรับว่าจะไหว้บิดาแล้วออกเดินไปถึงบ้านนั้นถามถึงเรือนเศรษฐี เดินไปพบภรรยาของเศรษฐีเมื่อนางกล่าวว่าเจ้ามาจากไหนจึงตอบว่ามาจากในเมืองภรรยาของเศรษฐีเจ้าเป็นลูกของใครโคสกะคุณแม่ผมเป็นลูกของเศรษฐีผู้เป็นสหายของท่านภรรยาของเศรษฐีเจ้าชื่อโคสกะหรือโคสกะขอรับคุณแม่พร้อมกับเวลาเห็นเท่านั้นความรักใคร่เหมือนลูกในโคสกะนั้นบังเกิดแก่นางแล้ว ความรักเกิดขึ้นด้วยเหตุสองประการ ก็เศรษฐีมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งนางมีอายุราวสิบห้าถึงสิบหกปีรูปร่างสะสวยน่าเลื่อมใส เศรษฐีให้หญิงรับใช้ไว้คนหนึ่งเพื่อรักษานางแล้วให้อยู่ที่ห้องมีสิริในวงเล็บห้องพิเศษที่ผืนชั้นบนแห่งปราสาทเจ็ดชั้นในขณะนั้นลูกสาวเศรษฐีใช้หญิงคนใช้ไปตลาดครั้งนั้นภรรยาของเศรษฐีเห็นหญิงทาสีนั้นแล้วถึงถามว่าจะไปไหนเมื่อนางตอบว่า ข้าแต่แม่เจ้าดิฉันไปด้วยกิจรับใช้แห่งธิดาของแม่เจ้าจึงกล่าวว่าเจ้าจงมาทางนี้ก่อน งดการรับใช้ไว้จงลาดตั่งล้างเท้าทาน้ำมันปูที่นอนให้บุตรของเรา จึงทำการรับใช้ภายหลัง นางได้กระทำการตามสั่งแล้ว ครั้งนั้น ลูกสาวของเศรษฐีได้ดุหญิงรับใช้นั้นผู้มาช้า ทีนั้นหญิงคนใช้นั้นเรียนกนางว่า แม่เจ้า อย่าเพิ่งโกรธดิฉัน บุตรเศรษฐีชื่อโคสกะมาแล้ว ดิฉันทำสิ่งนี้สิ่งนี้แก่เขาแล้ว ไปในตลาดนั้นแล้วจึงมา เพราะฟังชื่อว่าโคสกะ ผู้บุตรเศรษฐีนั้น ความรักเฉือนผิวหนังเป็นต้น จดถึงเยื่อในกระดูก ตั้งขึ้นแก่ลูกสาวเศรษฐีแล้ว ลูกสาวเศรษฐีแปลงสาร แท้จริง ลูกสาวเศรษฐีนั้น เป็นภรรยาของนายโคสกะนั้น ในเวลาที่เขา เป็นนายโกตุหาลิกะ ได้ถวายข้าวสุกทนานหนึ่ง แก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ด้วยอานุภาพแห่งผลทานนั้น นางจึงมาเกิดในตระกูลเศรษฐีนี้ ความรักในปางก่อนได้ท่วมทับยึดลูกสาวเศรษฐีนั้นไว้ด้วยประการฉะนี้ เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าความรักนั้นย่อมเกิดด้วยเหตุสองประการอย่างนี้ คือด้วยความอยู่ร่วมกันในกาลก่อนหนึ่ง ด้วยการเกื้อกูลกันในกาลปัจจุบันหนึ่ง เหมือนอุบลในวงเล็บอาศัยเปลือกตมและน้ำ เกิดในน้ำ ฉะนั้น ทีนั้นนางจึงถามหญิงสาวใช้นั้นว่า ในวงเล็บเดี๋ยวนี้ เขาอยู่ที่ไหนจ้าแม่ หญิงสาวใช้ เขานอนหลับอยู่บนที่นอนเจ้าค่ะ แม่เจ้า ธิดาเศรษฐี ก็ในมือของเขามีอะไรอยู่หรือ หญิงสาวใช้ มีหนังสืออยู่ที่ชายผ้าเจ้าค่ะ แม่เจ้า ธิดาเศรษฐีนั้นจึงคิดว่านั้นจะเป็นหนังสืออะไรหนอ เมื่อนายโคสกะนั้นกำลังหลับอยู่ เมื่อมารดาบิดาไม่แลเห็น เพราะมัวเอาใจส่งไปในเรื่องอื่น ลงไปสู่สำนักในวงเล็บของเขา แล้วแก้เอาหนังสือนั้นเข้าไปยังห้องของตน ปิดประตู เปิดหน้าต่าง อ่านหนังสือ เพราะนางฉลาดในอักษรสมัย แล้วคิดว่า ตายจริง คนเขาผูกหนังสือสำหรับค่าตัวที่ชายผ้าแล้ว ก็เที่ยวไป ถ้าเราไม่เห็นหนังสือแล้ว เขาคงไม่มีชีวิตอยู่ ดังนี้แล้ว จึงฉีกหนังสือฉบับนั้นเสีย เขียนหนังสืออีกฉบับหนึ่ง ตามถ้อยคำของเศรษฐีว่า ลูกชายของข้าพเจ้านี้ ชื่อเจ้าโคสกะ จงให้นำเครื่องบรรณาการมาจากบ้าน ในวงเล็บสวย หนึ่งร้อยบ้าน ทำมงคลกับบุตรสาวเศรษฐีในชนบทนี้ ให้ปลูกเรือนขึ้นสองชั้น ในท่ามกลางบ้านเป็นที่อยู่ของตน ทำการรักษาอย่างแข็งแรง ด้วยเครื่องล้อมคือกำแพง และเครื่องล้อมคือบุรุษ และจงส่งข่าวไปให้ข้าพเจ้าว่า การนี้ การนี้ ฉันทำเสร็จแล้ว เมื่อกรรมอย่างนี้ท่านทำแล้ว ฉันอยากรู้สิ่งที่ควรทำแก่ท่านลุงในภายหลัง ก็แลครั้นเขียนเสร็จแล้ว นางจึงพับ ลงไปผูกไว้ที่ชายผ้าของนายโคสกะนั้นตามเดิม ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ